ชาวลัคนาราศีพฤษภในวันที่ 6 เมษายน ปี 2566 ดาวพระจันทร์ จะโคจรเล็งกับดาวพระอาทิตย์ณราศีกัน เกิดเป็นจุดจันทร์เพ็ญ เล็งไปที่จุดลาภะนะครับนะจะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในเวลา 11:34 น.ของวันที่ 6 เมษายนไปเนี่ย นะครับไม่เกิน 1 เดือนเนี่ยนะครับจะมีโชคนะครับซื้อหวยจะถูกนะครับหรือมีโอกาสมันถ้าไม่เป็นซื้อหวยถูกมันแปลอย่างนี้ด้วยนะ จะได้ของพึงพอใจทางจิตดาวพระจันทร์นั้นไปอยู่ในมุมปุตตะ ได้ของถูกใจถูกจิตมีเรื่องน่ายินดีมีข่าวข่าวน่ายินดี มารวมไปถึงว่าจะมีโชคจากบุตรหลานบริวาร ก็เกิดขึ้นได้ นะครับได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าได้เด็กนะครับได้ลูกได้คนอ่อนกว่าเข้ามาอยู่แนบชิดแนบใกล้หรือว่ามีบุตรหลานบริวารนำของที่พึงพอใจทางจิตมาให้หรือมีคนเด็กกว่าอ่อนกว่านำเรื่องราวที่น่ายินดีมาให้มันรวมไปถึงอย่างนี้ก็ได้นะ คุณได้ของบางอย่างได้ซื้อของถูกใจได้ของถูกใจได้ของขวัญ นะครับ ดาวจันทร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ นะครับได้เจอญาติเก่าได้เจอมิตรใหม่นะครับได้มีโอกาสได้การช่วยเหลือจากญาติมิตรสหายเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวเพื่อนบ้านนะครับเกิดขึ้นได้ในดวงชะตา บางคนได้คุยกับคนใหม่ๆไปดูนะจะได้คุยกับคนแปลกใหม่ ได้พูดคุยแล้วถูกคอถูกใจ มีโอกาสก็คือแบบเป็นเพื่อนเก่าเป็นญาติเก่านานๆทีไม่ได้เจอมีโอกาสได้เจอกันนะได้สัมพันธ์กัน ได้พูดคุยกัน นะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตา ดาวจันทร์เพ็ญนั้นนะครับยังจะเล็งไปในดาวพฤหัสบดีเป็นจุดลาภะเป็นจุดมรณะท่านใดรอนะรอโอกาส ที่ดำเนินการเกี่ยวกับมรดกจะสำเร็จ นะครับจะได้สิ่งบางสิ่งเข้ามาเกินคาดคิด นะครับท่านใดจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์ยวดยานพาหนะจะมีความโชคดีเลขบ้านเลขรถนะครับออกสลากให้โชค เลขทะเบียนบ้านเลขที่อยู่อาศัยเลขอายุแม่เลขเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับให้โชคนับจากนี้ไป1เดือน6เมษายนไป1เดือน ใกล้ๆนี้แหละ6เมษายนเนี่ย13เมษายน16เมษายนเนี่ยถ้าหวยออกนะ ลองเลขบ้านเลขรถ เลขเกี่ยวข้องกับอายุแม่พศเกิดแม่นะครับ เลขเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เลขท้ายมันอะไรลักษณะนี้ ดาว เจ้าเรือนลาภะเนี่ยนะครับอยู่ในแนวเดียวกันการเกิดเพนเนี่ยลาภะช่องทางรายได้ลาภผลโอกาสมีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารนะครับได้สังสรรค์นะครับมีมิตรภาพมีเพื่อนฝูงเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือดีนะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับได้ของชิ้นใหญ่เข้าบ้านได้ของถูกใจถูกจิตเกิดขึ้นได้หมดนะครับเป็นลักษณะของมีเรื่องที่จะได้มาเกินคาดคิด นะครับผู้ใหญ่อำนวยผลช่วยเหลือสนับสนุนให้คำปรึกษาดี แต่ในส่วนดีตรงนั้นก็ดีไปไอ้ดาวปุตตานแปลว่าการริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ก็จะเกิดขึ้นได้ด้วย หรือบางท่านจะมีการลงทุนนะครับนะบางท่านเนี่ยจะได้ลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้ามากขึ้นถ้าลูกค้าเงียบไปนานอย่างนี้แหละช่วงนี้แหละจะมานะครับนะก็เกิดขึ้นได้ดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับ โคจรในเรือนการงานไป2 ปีกว่า จุดนี้เนี่ยงานจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้น นะครับนะไปเนี่ย2 ปี2 ปีครึ่งเนี่ยบางท่านรองานเกี่ยวกับต่างประเทศจะสำเร็จนะครับ จะเกิดความก้าวหน้านะครับครั้งใหญ่เพราะเสาอยู่ในเรือนคู่มิตรนะครับไป2 ปีครึ่งบางคนได้กิจการได้โครงการได้ธุรกิจส่วนตัวเข้ามาสำหรับพนักงานประจำนะ ถ้ายังอยู่ในตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเกิดความก้าวหน้าภายใน2 ปีนี้นะครับแต่ท่านใดที่เปลี่ยนงานในช่วงนี้ก็เปลี่ยนไปเถอะนะครับก็จะเกิดความก้าวหน้าตามมาภายหลังแน่นอนนะครับนะแต่ต้องบอกว่า ชาวพฤษภเนี่ยการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณได้ตลอด นะครับเพราะดาวมฤตยูเนี่ยโคจรทับดวงชะตาทับกายสังขารไป7 ปี เปลี่ยนใหญ่ๆหมายถึงว่าเปลี่ยนสายงาน นะเปลี่ยนสายงานภายใน7 ปีเนี่ยหรือเปลี่ยนสถานที่ทำงาน นะครับหรือสมมติคุณทำธุรกิจอยู่อย่างเงี้ยนะครับคุณอาจจะได้เปลี่ยนธุรกิจหรือได้ริเริ่มธุรกิจใหม่นะครับนะ คือหาจุดเปลี่ยนแปลงก็แล้วกันนะความเปลี่ยนแปลงมันมาแล้วนะครับดาวมฤตยูเนี่ยนะครับจะมาปฏิวัติปฏิรูปชีวิตคุณดังนั้นแล้วคุณก็ต้องวางแผนอย่าให้ดาวมาปฏิวัติคุณนะบางคนเนี่ยทำงานประจำอย่างเงี้ยจะมีเรื่องอึดอัดคับใจเกิดขึ้นจนต้องเปลี่ยนงานอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นคือดาวมฤตยูมันคือความเก็บกดกดดันอ่ะ7 ปีเนี่ย นะครับหรือต้องเขียนใบย้ายอย่างนี้เลยนะครับนะก็มันจะเป็นลักษณะท่านคุณต้องหาจุดเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองให้ได้นะสิ่งใหม่ๆก็จะเข้ามาเพราะว่าดวงอาจจะไม่ค่อยดีมากเพราะว่าหลังจาก19 เมษาเนี่ยถ้าหลัง19 เมษาไปนะ ดาวพฤหัสจะเข้าจุดวินาศ มันแปลว่าปัญญาเนี่ย ถ้าจะคิดจะทำอะไรใหญ่ๆเมษาปีหน้าค่อยทำนะครับตรงนี้วางแผนพัฒนาอะไรไปก่อนนะครับถ้าเป็นแบบว่าต้องใช้เม็ดเงินเยอะๆเนี่ยนะครับนะก็ต้องระวังถูกโกงถูกหลอกลวงตัดสินใจผิดอะไรลักษณะนี้ นะครับแต่ดาวพฤหัสเนี่ยเข้าเรือนวินาศในข้อดีเป็นราชาโชคในจุดวินาศแปลว่าคนหนุนหลัง มีงานลับๆดีมีคนหนุนหลังทางการงานมีการดีลงานติดต่องานแบบลับๆหรือมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นเกี่ยวกับงานเนี่ยดี นะครับหรือบางท่านมีงานลับๆเนี่ยดี ดาวพฤหัสมันเป็นดาวราพะไปร่วมกับดาวราหูตั้งแต่19 เมษาเนี่ยไป8 เดือนหลังเนี่ยพฤหัสร่วมกับดาวราพะ ดาวราพะคือดาวพฤหัสร่วมกับดาวการงานช่องทางรายได้ใหม่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ8 เดือนนี้นะครับช่องทางรายได้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเกิดขึ้นแต่ท่านใดรอการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยนะเปลี่ยนไปเลย นะครับเพราะว่ามฤตยูทับอยู่ ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงวันที่1ถึงวันที่6เนี่ยดาวศุกร์จะอยู่จุดวินาศ มันแปลว่าคุณอาจจะเจ็บป่วย หรืออวัยวะบางอย่างบางส่วนคุณชำรุดทรุดโทรม เกิดขึ้นได้บ้าง นะครับก็ต้องระวังการเจ็บป่วยแล้วก็ดาวพุธกับร่วมกับดาวราหูเป็นดาวเงินต้องระวังถูกโกงเงินต้องระวังสัญญาทางการเงินจะให้ใครหยิบยืมเงินจะมีคนมายืมเงินคุณหรือจะมีเรื่องรายจ่ายค่อนข้างเยอะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ย ในช่วงเดือนนี้ ก็จะต้องแบบว่ารายจ่ายเยอะผมต้องการเงินให้ดีนะเพราะว่าดาวการเงินมันร่วมกับดาวคู่ศัตรูอยู่ไปตลอดเดือน นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้จ่ายระมัดระวังหน่อยในช่วงนี้คือดาวมาลักษณะหรือคุณจะมีปากเสียงทางการเงิน มีการทะเลาะกับใครเพราะเรื่องเงินทองทอง นะครับไอ้ดาวพุธเนี่ยจริงๆดาวพุธเนี่ยไปอยู่เรือนวินาศแปลว่าบุตรหลานบริวารเจ็บป่วย ก็ได้นะครับลูกน้องลาออกก็ได้ นะครับนะเพราะพุธร่วมกับพระราหูด้วยระวังมีปากเสียงกับลูกน้องบุตรบริวารถ้าทำงานร่วมกับมีบริวารนะ ถ้ามีลูกก็ลูกเจ็บป่วยนะครับแต่มีอะไรก็หายนั่นแหละนะครับนะแต่แปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีเงินลับๆมีเงินแบบคาดไม่ถึงแต่ดาวการเงินเป็นเกษตรสลับเรือนนะมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้น หรือมีช่องทางโอกาสในการสร้างเงินในช่วงเดือนนี้ นะแต่ว่ามันรายจ่ายมันจะเกินคาดคิดรายจ่ายแบบคาดไม่ถึง นะมันจะแปลว่าบางคนเนี่ย จะมีกิจกรรมทางการเงินร่วมกับคู่ครองคนรักหรือร่วมกับต่างเพศ บางคนได้เงินจากต่างเพศนะในช่วงนี้ หรือมีต่างเพศมาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็ได้มันแปลแบบนั้นก็ได้แต่วันที่8เมษายนไป1เดือนเนี่ยพระศุกร์เป็นเกษตรศุกร์พฤษภสมทบตุลเนี่ย จะมีบุญก็หมายถึงว่า มีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินเงินทองได้ของถูกใจได้ผ้าแพรได้เครื่องประดับได้ของถูกใจเข้าบ้านได้เฟอร์นิเจอร์ได้ของใหญ่ๆเข้าบ้าน นะครับตั้งแต่วันที่8ไปนะไม่เกิน1เดือนเนี่ย ได้เสื้อผ้าได้กินของอร่อยได้คุยกับคนถูกคอ นะบางคนได้เซ็กได้กามารมณ์มีเสน่ห์นิยมเนื้อหอมมากนะครับเป็นผู้หญิงก็ ระวังเสียเนื้อเสียตัวเป็นผู้ชายก็จะเนื้อหอมนะครับได้ผู้หญิงเข้ามาแนบชิดแนบใกล้ นะครับนะก็ในดวงชะตาเนี่ย สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดอยากเปลี่ยนแปลงดวงชะตาผมมีอยู่3ศาสตร์นะเป็นศาสตร์ โบราณทั้งหมด ผมแนะนำศาสตร์แรกก่อน2ศาสตร์นี้ใช้คู่กันคือพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์ เราจะเอา2ศาสตร์นี้นะครับเอามาสร้างเป็นเครื่องรางจากวันเดือนปีเกิดคุณจากดวงชะตาคุณนั่นแหละ นะครับเครื่องรางนี้เนี่ยนะครับเป็นเครื่องราง เราจะใช้ พุทธศาสตร์เป็นหลักธรรมวินัยชั้นสูงในศาสนามาเขียนล้อมรอบปกปักดวงชะตา เป็นวิธีการเขียนจากตำราโบราณนะผมเขียนจริงๆผมศึกษาตำราโบราณเยอะ แล้วก็ มันจะมีเขียนเนี่ยเราจะใช้ตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้ามันคือการรับอำนาจตำแหน่งดวงดาวนะครับเป็นนกลไกจักรวาลนะที่มีพลังงานในตัวนะครับในการเขียนยันในตำแหน่งดวงดาว นะครับจริงในท้องฟ้าที่ดี กับดวงชะตาเรานะครับแล้วก็จะได้เครื่องรางหรือวัตถุที่มีพลังในตัวมีพลังงานในตัวที่เป็นพลังงานจากดวงดาวแล้วก็มีการลงแบบพุทธศาสตร์นะเป็นเครื่องรางที่ขลังมากนะครับนะประสบการณ์บอกกล่าวค่อนข้างเยอะนะผมต้องบอกมาแบบนั้น เยอะมากนะครับแต่ว่าเอามาให้ดูนี่ท่านนี้เขาให้ผมเปิดเผยก็เลยมาเปิดเผย นะครับรีวิวต่างๆก็อยู่กับแอดมินเยอะนะครับ บางคนไม่ให้เปิดเผยก็ไม่เปิดเผยนะ ออมทรัพย์เนี่ยบัญชีออมทรัพย์เนี่ยเขาส่งมาเนี่ยเขาแคปหน้าจอมาเงิน3 ล้านบาทเนี่ยเขาบอกว่าบูชายันนวคุณได้รับเงินเสน่หานะครับจากคุณแม่บุญธรรมนะครับมา2 ครั้ง4 ล้านแล้วก็ถูกหวย3 งวดขอบพระคุณอาจารย์ชัยเสริฐที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆสาธุสาธุ นะครับอันนี้เป็นเครื่องรางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนพระเครื่องอันนี้มันคือความเชื่อนะนี่ผมก็ใช้กับตัวมาเป็นยันจากนิมิตผมก็ว่าได้แต่ก่อนผมหาวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างที่บอก จากชีวิตติดลบ จนมีเงินแบบหลายล้านนะผมต้องบอกมาแบบนั้นนะเสียภาษี7 หลักขึ้นต่อปีนะครับมี8อาชีพตอนแรกเป็นวิศวกรเป็นข้าราชการครูแล้วก็มี2ปริญญาก็ตามนะชีวิตติดลบนะครับนะคือเลยหาวิธีเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคือจริงๆเราใช้ระบบผิดเราต้องใช้ระบบจิตมาก่อนนะครับจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับนะฉะนั้นแล้วไอ้ศาสตร์เนี้ยก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมพุทธศาสตร์โหราศาสตร์นะอันนี้เป็นเครื่องรางแต่ว่าที่ผมพูดว่าจิตศาสตร์คือเป็นศาสตร์ที่3นะครับที่ผมใช้เปลี่ยนแปลงอันนี้ผมแนะนำที่สุดนะครับพอจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยเวลาเราจะทำอาชีพใดๆก็ตามเราต้องให้จิตบอก หรือเราต้องแบบ ควรลบการใช้ระบบสมองนะครับให้มากนะครับเราจะคิดเราจะได้แนวทางจากจิตจากชีวิตที่ดีที่เหมาะกับเรานะครับผมใช้วิธีการนี้นะครับในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าความลับสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้าน เป็นวิธีการเบี่ยงเบนชีวิต นะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนมีความรู้โหราศาสตร์หลายแขนงนะ โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ภารตะโหราศาสตร์ยูเรเนียน นะครับทีนี้เนี่ย พอผมสามเนี่ยหลายแขนงเนี่ยผมดูดวงตัวเองเป็นว่าดวงมันไม่รวยนะทุกศาสตร์ ผมก็เลยหาวิธีเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เจอวิธีการเนี่ยนะครับนะจนผมมีหลายล้านนะผมใช้เปลี่ยนแปลงตัวเองจนพบช่องทาง8อาชีพนะครับหลายอาชีพนะมีหลายอาชีพทำ นะครับแล้วก็ เสียภาษีถูกกฎหมายนะครับแล้วก็ ในคอร์สนี้เนี่ยเป็นองค์ความรู้นะใช้คำว่าองค์ความรู้และประสบการณ์นะครับจะกลั่นกรองออกมานะครับหลายท่านก็เข้าเรียนแล้วเป็นร้อยท่านนะในคอร์สความลับสั่งจิตเป็นเหตุหลายล้านท่านใดอยากเรียนเรียนได้ทั่วโลกนะทุกการศึกษาทุกอาชีพเรียนได้นะครับในลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับหรือหน้าช่อง TikTok สวัสดีครับ